เป็น เพราะพี่น้องประชาชนชาวไทยของเรา ได้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา ทรงพระเกษมสำราญ มี มีพระชนมายุยิ่งยืนนานเป็นมิ่งขวัญของประชาชนชาวไทยของเราตราบนานเท่านาน พี่น้องชาวเมืองวารินการที่ พี่น้องชาวเมืองวารินชำราบของเรานั้นมีจิตอันเป็นกุศล และวันนี้ถือได้ว่า เป็นการได้ร่วมกันกระทำสิ่งที่เป็นคุณงามความดีและเปิดโอกาสให้ลูกหลานของเราได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันในครั้งนี้การทำบุญตักบาตรทุกครั้งที่บริเวณทุ่งคำน้ำแซ่บแห่งนี้พี่น้องชาวเมืองวารินของเราก็จะมาร่วมกันทำบุญตักบาตรในโอกาสต่างๆวันนี้เป็นวันปีใหม่ และในช่วงงานสงกรานต์ของเราก็จะเห็นว่าบริเวณหน้าตลาดสดของเรานั้นตอนนี้มีการปรับปรุงและมีการก่อสร้าง ก็คือมี ขนขายได้กลับเข้าไปอยู่ในบริเวณที่เราปรับปรุงให้เสร็จเรียบร้อยก็จะได้จัด ระเบียบให้เป็นความให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยบริเวณหน้าตลาดสดของเราข้างหน้าก็ถือได้ว่าจะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องชาวเมืองวารินชำราบของเรา เพราะฉะนั้นเมืองวารินของเรานั้นสามารถที่ผมถือโอกาสนี้กราบขอบพระคุณพี่น้องชาวเมืองวารินของเราทุกทุกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งและเนื่องในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ในวันทองคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการแต่หลังจากนี้ผม ก็จะขอกราบอาราธนาพระคุณ
ในนามคณะกรรมการจัดทำบุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่ขอกราบขอบพระคุณท่านจิรชัยไกรกังวานนายกเทศมนตรีเมืองวารินชำราบไปเป็นอย่างสูงในโอกาสนี้
ในปีใหม่นี้อยากอวยพรอะไรให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราครับ
คุณงามความดีต่างๆทั้งหลายนี้
อยากให้พระเจ้าอยู่หัว อยู่อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้ราษฎรทุกคนให้พระเจ้าอยู่หัวแข็งแรง
จึงส่งผลส่ง ให้กับทุกๆท่าน มาจนกระทั่ง
ให้เป็น
เนื่องใน
นั่นเป็นหลักของแผ่นดินต่อไป
ปีใหม่
พร้อมกับพระราชินี
เริ่มต้นปีใหม่ในวันนี้
และทุกพระองค์ด้วยค่ะ ขอให้ท่านเจริญพรค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชน
ครับผมคุณแม่ชื่ออะไรครับ
เราควรเป็นผู้ที่ถึง
นิดเมืองเหนือค่ะ
อยู่ตำบลอะไรครับ
พร้อม ด้วยความ
ตำบลวรินทร์ค่ะ
อำเภอวารินชำราบ
ความเชื่อ
ค่ะ
ครับอายุเท่าไหร่ครับคุณแม่
ในหลัก
อายุแปดสิบเอ็ดค่ะ
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ด
เชื่อด้วยการกระทำ
ค่ะ
ครับผม
ของตน
วันนี้มาด้วยจิตอันเป็นบุญกุศลร่วมทำบุญตักบาตรเทศบาลเมืองวารินชำราบโดยการนำของท่านนายกจิรชัยไกรกังวาน นะครับสมาชิกสภาเทศบาลทุกท่านบาลท่านคำบอนจันทร์นะครับท่านพันนีพุ่มแก้วที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนะครับท่านก็มาด้วยบูชา
นี่เห็นไหม
นะครับปัจจัยที่ท่านทำในวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้นายกใส่ก่อน
ทางเทศบาลก็จะนำไป บริจาคให้กับวัดนะครับที่มารับบิณฑบาตในวันนี้ ก็เรียนเชิญนะครับตักบาตรพระสงฆ์เรียบร้อยแล้วมาด้วยแรงศรัทธาที่รักในพุทธศาสนาของศาสนาพุทธโต๊ะหมู่บูชาตอนนี้ก็มีหลายท่านแล้วนะครับให้ กล่าวความสนใจในเรื่องของการตักบาตรพระพุทธในและอีกส่วนหนึ่งนะครับท่านนายกก็มอบนะครับบอกว่าตลาดสดปีนี้ขอขอประชาสัมพันธ์วันเด็กแห่งชาติเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่สิบสองมกราคมที่ทุ่งคำน้ำขอกราบขอบคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงในโอกาสนี้ก็มี พุทธศาสนิกชนถามว่าปฏิทินหมดหรือยังครับหรืออยู่ที่หน้าประตู นะครับในส่วนนี้ก็เป็น ของขวัญเชิญทุกท่านตักบาตรพระพุทธรูปนะครับที่หน้าโต๊ะหมู่บูชาซึ่งมีบาตรตั้งไว้ให้กับท่านอยู่ในขณะนี้ครับวันนี้มาทำบุญ เป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านและครอบครัว นะครับในโชคหลายชั้นด้วยกันนะครับทั้งตักบาตรพระสงฆ์ทั้งตักบาตรพระพุทธนะครับที่หน้า